ดีดเข้ากลางมาที่ฟเฟรมคาวาน,นี่ง่ายๆกับพิโก้ดัสกอรทองหลาเปิดมาที่แบมแบมเรียบร้อยโอ้จออย่างนี้ครับแม่แล้วพิโก้ก็ต้องบอกว่าคินและพาร์ทเลยครับสอก็อคือมาหน้าของดิวพานุให้คืนคายโพโ จบที่กัปตันแบมครับโอ้โหกัป,ปตันครับวันนี้กัปตันแบมเก็บสกอร์ได้อีกแล้วใช่ครับโอ,โอโ้นี่ตรงนี้ไม่ผ่านพี่คิงคองบอลสองยังอยู่กับน้องพิมน้องพิมพมเจอตําแหน่งแล้วเลียบเลียบลอยโอ้โหล็อกหนีสองเกมรับของคิกเกอร์ครับก่อนจะกดลูกนี้แหวกอากาศทะลุไปอย่าล้อหน้ามาหนอาของพี่เอกสารันเอกสารันเปิดตรงนี้กับน้องโยกเลีย

ทางขอนที่แทะเสร็จทางด้านของ PP, พี่พีคิกเกอร์ยิงซ้ายติดเซฟแล้วน้องจีนเรียบร้อยว้าโอ้ทางด้านของน้องจีนครับจังหวะเข้าซ้ำครับ